สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมา กินข้าวที่ริมแม่น้ำประแสนะครับ ไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงวันนี้มากับหมูหวานนิ่งเป็นระดับครับทุกคน มาถึงร้านปุ๊บก็เจอการล่องแพเปียกเลยนะครับนี่ครับคือการล่องแพเปียกนะครับ จะมีเรือลากจูงนะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่นั่งท้ายเรือลอยไปตามแม่น้ำนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเรือลากจูงนั่นเองนะครับ เอาละครับ ถึงร้านแล้วแล้วก็ได้เวลากินอาหารกันเลยนะครับ เมนูที่กำลังกินอยู่นี้ก็มีชื่อว่าหมึกผัดน้ำดำนั่นเองนะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านของที่นี่เลยนะครับ ถ้ามาที่ระยองแล้วต้องได้กินนะครับผม ซึ่งนางกินแล้วก็นางก็บอกว่า อร่อยนะครับทุกคน แวะมากินกันได้นะ ก็สั่งกับข้าวมาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับโอ้นี่นะดูย่ากับหลานนะครับกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับริมแม่น้ำประแสบ้านเรานะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะฮะ เด็กน้อยก็ได้กินอาหารอร่อยอร่อยนะครับ พ่อแม่ก็ได้ชมบรรยากาศสุดฟิน ดูหน้านางแล้วฟินน่าดูนะครับ ทั้งสอง เอาละครับได้เวลาตอนเย็นๆแล้วนะครับ เราก็จะขออนุญาตไปกินอาหารอร่อยๆกันนะครับ ทุกคนหลังจากนี้เราก็จะได้ กลับบ้าน กัน ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามช่องพวกเราด้วยนะครับ วันหลังมีอะไร ดีๆสวยๆบรรยากาศดีๆ อาหารอร่อยๆเราจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูอีกครั้งนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบาย